อืม สวยงามมากครับ
มุมนี้เนาะ
อันนี้เป็นเขาดงพญาเย็น แล้วก็แม่น้ำในเขตกรม
มุม
ปศุสัตว์
เนี่ยกางเต็นท์นี่โอ้ยโคตรชิลเลย
อืม เป็นที่สวยงามมากครับนี่ครับ กลางตรง
มุมเนี้ยเนาะ
อืม นี่ครับ นก นกแม่น้ำตรงเนี้ย โอ้โห สวยมากเลย
กางเต็นท์
ไม่แพ้ที่ใดนะครับ ลมเย็นตลอดเวลาเลยครับตอนนี้ นี่ครับ
เนี่ยมุมเนี้ยกางเต็นท์
อืม
ถ้าเขาทำเป็นพื้นที่เนาะสุดยอดอะสวย
อ่า ไหนครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาเจอภูเขามันฟินเวอร์
อือหือ
<laughs>
ครับ ฟินเวอร์ครับ ฟินเวอร์ครับ อันนี้ ฉายาจุ๋มฟินเวอร์นะครับ
สวยมาก
เลียนแบบน้องดาวนะครับ ที่เพจเขาดังๆนะครับ อืม
อืม
เป็นไงครับ โอ้โห อันนี้ข้างบนก็จะเป็นทางรถไฟด้วยนะ รถไฟจะวิ่งเลาะผ่าน แล้วก็ไปที่สถานีบัวใหญ่ครับ อันนี้เป็นช่วงของลพบุรีกับ
ที่สุด
ชัยภูมิเขตติดต่อกัน แล้วก็โคราช
สวย
อืม
ตื่นขึ้นมานี่สวย
โอเคครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย อ่ะ สวัสดี บ๊ายบาย
สวยอะ